กระทรวงการคลังเผยใครขึ้นสถานะอยู่ระหว่างการปรับปรุงพรุ่งนี้มีข่าวดี หลังจากนั้นนะครับ จะเริ่มดำเนินการจ่ายล็อตต่อไปนะครับวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ แต่จำนวนผู้ที่ได้รับเงินนะครับดังกล่าวยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ยืนยันว่านะครับได้เตรียมรายละเอียดเบื้องต้นไว้แล้วโดยล่าสุดมีจำนวนผู้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับมากถึง ยี่สิบหก ล้านคนเลยนะครับ มียอดการยกเลิกไปแล้วกว่า หกถึงเจ็ด แสนคน ธนาคารกรุงไทยนะครับเปิดให้ผู้ ลงทะเบียนที่กรอกข้อมูลส่วนตัวไม่ครบถ้วนหรือไม่ชัดเจนให้สามารถส่งข้อมูลนะครับเพิ่มเติมกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางธนาคารกรุงไทยที่เป็นผู้ดูแลระบบ จะส่งข้อมูลกลับไปให้ผู้ลงทะเบียนส่งข้อมูลกลับมาอีกครั้งเพื่อพิจารณาว่าตรงตามเงื่อนไขหรือไม่อย่างไร รวมถึงภายในคืนนี้จะเริ่มดำเนินการส่งข้อความสรุปแจ้งให้กับบุคคลที่ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านการคัดกรองจนกว่าจะครบ นายธนกรกล่าว ด้านนายธนกรนะครับยังกล่าวอีกว่านอกจากนี้นะครับเน้นย้ำว่าบุคคลที่ไม่ได้รับเงินจากรัฐบาลนี้อยากให้รออีกสักระยะเนื่องจากรัฐ ได้เตรียมออกมาตรการ มาเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมอีกแต่รายละเอียดยังไม่ชัดเจนจึงยังไม่สามารถบอกได้แต่เบื้องต้นนะครับต้องมี ออกมาอย่างแน่นอนเพราะงบประมาณได้เตรียมไว้หมดแล้วล่าสุดก่อนหน้านี้นะครับได้มีชาวโซเชียลนะครับมีการพูดคุยสอบถามถึงสถานะนี้นะครับเป็นจำนวนมากกว่ากรณีขึ้นสถานะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบปรับปรุงการลงทะเบียนทั้งนี้ไม่ได้เข้าไปแก้ไขข้อมูลอะไร ในระบบแปลว่าอะไร ขณะที่สมาชิกบางท่านนะครับแชร์ภาพว่าสถานะอยู่ระหว่างปรับปรุง การลงทะเบียนของท่านแปลว่าผ่านรอรับเงิน สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบแปลว่ารอตรวจสอบสถานะไม่สามารถทำรายการต่อได้ให้ลงทะเบียนใหม่ ล่าสุดนะครับกระทรวงการคลังได้ออกมาเผยข่าวดีสำหรับ คนลงทะเบียนไปแล้วนะครับขึ้นสถานะอยู่ระหว่างปรับปรุง การลงทะเบียนของท่านนะครับให้รอวันที่ สิบสาม เมษายนนั่นเองเตรียมรอรับข้อความเข้าได้เลยนะครับจะเป็นข่าวดีเปิดเงื่อนไขรับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน ล็อตที่สอง ถ้าทำตามนี้นะครับได้เงินอย่างชัวร์ ทั้งนี้นะครับย้ำว่าหลักเกณฑ์ในการคัดกรองต้องเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ส่วนผู้ที่ไม่เข้าเกณฑ์นะครับ แบ่งเป็นกลุ่มดังนี้ หนึ่ง ผู้ที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปี สอง ไม่ได้ประกอบอาชีพ เช่น แม่บ้าน ถือว่าไม่ได้ประกอบอาชีพ และไม่ได้รับผลกระทบ สาม ข้าราชการบำนาญ สี่ ผู้อยู่ในประกันสังคม ห้า เกษตรกรเนื่องจากมีมาตรการเฉพาะที่รองรับอยู่แล้ว หก นักเรียนนักศึกษา ทั้งนี้กลุ่มคนที่หากมีการลงทะเบียนไปแล้วนะครับ จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์ด้วยเหตุผลอะไร ส่วนกลุ่มเป้าหมาย แปด ล้านคนนะครับ ต้องมีการคัดกรองเพื่อค้นหาตัวให้เจอนะครับ และได้รับเงินคือ หนึ่ง ต้องอยู่ในกลุ่มเป้าหมายจริงที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จริงๆ สอง ประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้จริง สาม ผู้ประกอบการต้องเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กที่ดูแลตัวเองไม่ได้ เช่น แผงขายของในตลาด ถือว่าเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็ก แต่หากเป็นเจ้าของตลาดจะไม่เข้าเกณฑ์และไม่มีสิทธิ์ได้รับเงิน สี่ อาชีพอิสระบางอาชีพไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง จะไม่ได้รับเงินนะครับ เช่น ค้าขายออนไลน์ ผู้ใช้แรงงานก่อสร้างโปรแกรมเมอร์ เนื่องจากรัฐไม่ได้สั่งปิดกิจการและยังสามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติ ส่วนกลุ่มเกษตรกรนะครับ ในขณะที่ประเทศไทยมีเกษตรกรอยู่ราวๆ สิบเจ็ด ล้านคนนะครับ ขณะนี้ทางรัฐบาลและกระทรวงการคลังกำลังดำเนินการนะครับ กำหนดแนวทางในการแก้ไขและช่วยเหลืออยู่นะครับ ขอให้กลุ่มเกษตรกรรออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจากนี้นะครับ รัฐบาลจะมีมาตรการออกมาช่วยเหลือเกษตรกร โดยเฉพาะอย่างแน่นอน ซึ่งมาตรการที่จะออกมานี้นะครับ เป็นมาตรการที่เหมาะสมกับเกษตรกรโดยเฉพาะนะครับ รอข้อมูลอยู่ในวาระต่อไปนะครับ ทั้งนี้นะครับ เว็บไซต์ได้เพิ่มช่องสีเขียวเพื่อให้ท่านนะครับ ไปเพิ่มข้อมูลได้นะครับ เฉพาะผู้ที่ขึ้นสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเท่านั้น ส่วนใครที่นะครับไม่ได้รับเงินช่วยเหลือให้คลิกไปที่ช่องที่สอง เพื่อเช็คข้อมูลของท่านนะครับ อย่าใส่คำนำหน้าชื่อเด็ดขาด และตัวเลขที่สำคัญในการใส่ข้อมูลคือเลขบัตรประจำตัวประชาชนและเลขเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ต้องตรวจเช็คให้ดีและไม่ใส่ขีดนะครับ กระทรวงการคลังเผยหลักเกณฑ์กลุ่มวันที่ สิบสาม เมษายนไม่โอนเงิน ห้าพัน ให้ สำหรับการคัดกรองนะครับที่ใช้ระบบ เอ ไอ นั้น ตรวจสอบว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์ในล็อตแรกนะครับราวๆ หนึ่งจุดหก ล้านคน แต่ยังพบว่ามีกรณีเลขที่บัญชีไม่ตรงนะครับกับเลขที่ลงทะเบียนกว่า สองแสน คนนะครับ ฉะนั้นจึงทำให้ยอดรายชื่อของบุคคลที่ผ่านเกณฑ์ลงทะเบียนลดลงไปนะครับ อย่างไรก็ดีกระทรวงการคลังได้ส่ง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลนะครับ แจ้งไปที่ที่อยู่ในเกณฑ์ดังกล่าวแล้วนะครับ ว่าให้ท่านเข้าไปเปลี่ยนแปลงเลขที่บัญชีในการรับเงินให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อให้เพื่อจะทำให้นะครับสามารถจ่ายเงินได้นะครับ เนื่องจากเลขที่บัญชีที่ลงทะเบียนไว้ไม่ตรงกับชื่อผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา และล่าสุดนะครับ มีตัวเลขในการเข้าไปแก้ไขข้อมูลแล้วราว สองหมื่นสามพัน รายนะครับ โดยหลังจากนั้นระบบก็จะทำการจ่ายเงินให้ตามปกติ ขณะที่กลุ่มที่ใช้เอกสารเพิ่มเติมนั้นนะครับ ก็จะมี เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลแจ้งไปยังกลุ่มนี้เช่นเดียวกันนะครับ โดยระบบจะมีชุดคำถามเพื่อคัดกรองตัวตนของผู้ลงทะเบียนนะครับ และจะจัดกลุ่มให้เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ โดยต่อไปนี้นะครับก็จะมีเมนูสำหรับกลุ่มที่ต้องขอเอกสารเพิ่มเติมออกมา เพื่อให้ผู้ลงทะเบียนกลุ่มนี้ได้เข้าไปจัดการข้อมูลตนเองให้เรียบร้อยนะครับ และล่าสุดนะครับ ทางเพจที่ชื่อว่าสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ได้โพสต์หลักเกณฑ์คนที่หมดสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาท โดยเพจดังกล่าวได้ระบุข้อความว่ากลุ่มที่จะไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาท ก็มีดังนี้ครับ หนึ่ง อายุไม่ถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์ สอง ไม่ได้ประกอบอาชีพเช่นเป็นแม่บ้าน สาม ข้าราชการและข้าราชการบำนาญได้รับเงินเดือนเต็มๆ สี่ อยู่ในระบบประกันสังคม สำนักงานประกันสังคมดูแลอยู่แล้ว ห้า เกษตรกร เพราะมีมาตรการการช่วยเหลือเยียวยารับรองอยู่แล้ว และ หก นักเรียนนักศึกษายังไม่ได้เป็นแรงงานเต็มเวลานะครับ กยศ มีมาตรการดูแลอยู่ กระทรวงการคลังชี้แจงหลังโซเชียลว่อนประกาศบัตรคนจนไม่มีสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาท อย่างไรก็ดีมาตรการการเยียวยา ห้าพัน บาท นี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ให้ครอบคลุมผู้ได้รับผลกระทบทุกคนดังนั้นหากผู้ลงทะเบียน นะครับที่ลงทะเบียนและผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติมีจำนวนมากกว่า สาม ล้านคนนะครับ กระทรวงการคลังนะครับก็พร้อมจะเยียวยาเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมนะครับนี่ก็เป็น คำพูดช่วงแรกนะครับและตอนนี้นะครับก็มีการ เป็นข่าวนะครับว่าจะมีการเยียวยาประมาณ แปดถึงเก้า ล้านคนนะครับ นอกจากนี้ทางกระทรวงการคลังนะครับจะจัดตั้งศูนย์เครือข่ายรับเรื่องจากประชาชนที่มีข้อสงสัยในการขอความร่วมมือเข้า ร่วมโครงการนะครับเพื่อให้การเข้าถึงของประชาชนมีความสะดวกและเข้าถึงได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนที่มีการแชร์ประกาศขอรับ มาตรการเยียวยาจากรัฐบาล ห้าพัน บาทของธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยนั้นที่ระบุว่าผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับมี สาม กลุ่ม นะครับเป็นผู้ถือบัตรคนจนเกษตรกรผู้สูงอายุนั้นนายอุตมะนะครับยืนยันว่าเป็นข่าวปลอมและไม่ใช่ประกาศของทั้งสองธนาคารแต่อย่างใดและยังมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าผู้ที่ลงทะเบียนควรใช้โทรศัพท์มือถือที่สื่อสารได้เพื่อแจ้งผลการลงทะเบียนผ่าน เอส เอ็ม เอส และการจ่ายเงินนั้นจะทำในสองช่องทางคือช่องทางพร้อมเพย์นะครับที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนและ บัญชีธนาคารที่ชื่อและนามสกุลตรงกับ ชื่อที่ลงทะเบียนนะครับหากผ่านเกณฑ์นะครับจะได้รับเงินภายในเจ็ดวันอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ประมาณการไว้ว่านะครับผู้ที่จะผ่านเกณฑ์นะครับ และสามารถรับเงินได้นะครับจะไม่เกิน แปดถึงเก้า ล้านคนอย่างแน่นอนนะครับส่วนที่มีการแชร์ว่าเกษตรกรผู้สูงอายุและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาดังกล่าวนายอุตมะนะครับกล่าวว่าประกาศดังกล่าว ไม่ใช่ประกาศจากทางธนาคารโดยตรงอย่างแน่นอนครับ